น้องเข้ามาเร็วๆ ไม่ครบเลย จะโทรมาเร็ว เอาเร็ว
ไม่เข้า น้องเข้ามา ยอมไป ไปด้วยนะคะ
อะไรคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปตะแคงไปทางหลัง ไม่ ลูกก็แคงมาทางหลังไงลูก
มาเลย มาเลย สาวๆ มาเลย อ๋อ ลืมไป ลืมไป
แต่งกายพฤติกรรมเรียบร้อยดี ฝากเรื่องหนึ่งนะครับนักเรียน เฉพาะตัวเราด้วย มันเป็นภาพลักษณ์ของวิทยาลัย เป็นภาพลักษณ์ของอาชีพออกข่าว ซึ่งผู้ปกครอง
มันเป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะว่าต่างชาติกำลังเล็งเห็นถึงวัฒนธรรมการแต่งกาย อย่างเคบายาเนี่ยเข้ามามีบทบาทในกลุ่มบาบ๋าฝั่งอันดามัน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2463 ซึ่งยาวนานนะครับ เรามักจะเรียกกันว่าลูกบาบ๋าในภาษาถิ่น แต่ถ้าเกิดเป็นทางภาษาที่เป็นวิชาการ เราจะเรียกว่าเพอรานากัน ฉะนั้นอย่ากังวล เพราะว่าทั้งสองศัพท์ทั้งสองคำนี้มันมีความหมายเดียวกัน ก็คือแปลว่าเกิดที่นี่ อย่างบาบ๋าก็คือ local inborn ก็คือลูกที่เกิดในแผ่นดินแม่ มีพ่อเป็นบรรพชนจากแดนไกล ซึ่งมาจากฝูเจี้ยนหรือฮกเกี้ยนนะฮะ ผสมผสานจนเกิดวัฒนธรรมใหม่ ซึ่งในแง่ของประโยชน์ของการส่งเสริมการท่องเที่ยว เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราอยู่ในประเทศฝั่งอันดา เราอยู่ในจังหวัดแถบฝั่งอันดามัน ซึ่งถ้าเกิดมองกระบี่ พังงา ภูเก็ต ระนอง สตูล ตรัง ตะกั่วป่า พวกนี้จะมีรูทก็คือรากเดียวกันนะครับ ฉะนั้นในความเป็นบาบ๋าหรือความเป็นเพอรานากัน ก็คือเกิดเป็นวัฒนธรรมขึ้นมา มันยึดติดกันกับเรื่องของอาหาร สังเกตไหมฮะ คนมาชอบทานอาหารพื้นถิ่น อาหารบาบ๋า แล้วก็อาภรณ์ก็คือเสื้อผ้า แล้วก็อาคาร ซึ่งเป็นต้นทุนทางกายภาพในทางวิชาการของการท่องเที่ยวนะฮะ จะเห็นได้ว่า ที่ไหนก็ตามที่สามารถเก็บไอ้ 3 อ นี้ไว้ได้ก็คืออาหาร อาคาร อาภรณ์ นี่คือสินค้าชิ้นเอกของการท่องเที่ยว 6 7 8 ที่เอ็มโพเทียชั้น G นะครับ ใครที่ได้ฟังข่าวก็ไปให้กำลังใจกัน เพราะว่าเขากำหนดให้ทำโชว์ทั้งหมด 9 ชุดนะฮะ คนที่มาแต่งก็รู้สึกว่าจะเป็นนางสาวไทยประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็จากนั้นมาในวันที่ 14 นะฮะ ทางสมาคมเพอรานากันแห่งประเทศไทยนะฮะ ภายใต้การนำของคุณหมอโกศล แตงอุทัยนะ ก็จะจัดฉลองที่ภูเก็ต ที่บลูเอเลเฟนต์นะฮะ ในวันที่ 14 เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะฮะ ซึ่งจะมีการทำโชว์เพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เรารอคอยมันประสบความสำเร็จแล้ว